ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองโอกาสในยกที่สองนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่เพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้มีโอกาสสูงมากถึงแม้ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งชัยเกษมหรือว่าจะเอาเศรษฐามาก็ตามอย่างไรก็ตามตอนนี้มันก็เป็นลังเป็นเหลี่ยมเป็นคูนะครับของกุนซือของแต่ละฝ่ายกุนซือหลักที่อยู่ ของฝั่งซ้ายหนีไม่พ้นทักษิณชินวัตรที่เป็นผู้วางแผนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยโดยมีธนาธรนะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เข้าร่วมในเกมเกมนี้ อย่างไรก็ตามจับตามองให้ดีฮะเกมนี้เขาเรียกว่าเป็นความลึกซึ้งทางการเมืองดูว่ากุนซือแต่ละฝ่ายมีความลึกซึ้งขนาดไหน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองที่ปรากฏว่าวงแตก นะฮะเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เพื่อไทยเนี่ยจะมีความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับว่ามันทำลายล้างขนาดนี้เศรษฐกิจก็พัง เลือกตั้งก็พัง นิติบัญญัติของระบบรัฐสภาก็พัง อย่างนี้ จะให้พวกมึงเป็นองค์กรอิสระ เป็นองค์กรอิสระเป็นศาลรัฐธรรมนูญเป็นสวให้หนักหัวกระบาลพวกกูทำไม วันที่สิบเก้า เลือกนายกรอบที่สอง พิธาก็เตรียมตัวจะรับโหวตเป็นนายกรอบที่สอง แต่ในสภากลับพูดคุยตั้งแต่เช้ายันเย็น เรื่องข้อบังคับกับกฎหมายแม่บทรัฐธรรมนูญ ผลก็คือว่า พวกสวะเหล่านี้ไปแก้ไขให้ บทที่เป็นข้อบังคับสภาใหญ่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญ นี่ก็กลับหัวกลับหางอีก ต่อไปนี้ ไอ้ระเบียบต่างๆก็ถูก ทำให้ใหญ่เหนือรัฐธรรมนูญเพราะในรัฐธรรมนูญบอกว่า จะเลือกหรือโหวตนายกกี่ครั้งก็ได้ แต่วันนั้นเขาทำให้เกิดการโหวตนายกได้เพียงครั้งเดียวโดยเอาเข้าบังคับมาเป็นหลัก เห็นไหมครับ พวกสว พวกสวไปดูสิครับนามสกุลจันอับทั้งหมด คือจันไรกับอับปรี เห็นไหมครับมันทำลายกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผมอยากจะเรียนให้ทราบแบบนี้เลย ฟังไว้ดีๆขอเรียนให้ทราบ ว่า มันมีอำนาจพิเศษกำกับอยู่ ถ้าอยากรู้ว่าอำนาจพิเศษนี้เป็นใครหงายล่มและมองไปบนฟ้าครับ เห็นไหมใคร เห็นไม่เห็น
การดำเนินการในการที่พูดคุยกับพรรคการเมือง พรรคพลังประชารัฐได้มาพูดคุยกับเรานะครับประกอบด้วยเลขาธิการพรรคนะครับประธานสสของพรรคนะครับตัวแทนของพรรค ของพรรคพลังประชารัฐสามท่านนะครับมาคุยพูดคุยกับเราในประเด็นที่ เหมือนกับที่พรรคเพื่อไทยได้ ตั้งประเด็นแล้วก็พูดคุยกับทุกพรรคการเมืองที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้เป็นการเชิญมาเพื่อพูดคุยในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล ไม่ได้พูดคุยถึงตำแหน่งไม่ได้พูดคุยในเรื่องของวิธีการ ต่างๆในการจัดตั้งรัฐบาลเพียงแต่ เชิญมาพูดคุย ดูเจตนารมณ์นะครับ แนวทางของแต่ละพรรคว่าเขามีความคิดความเห็นอย่างไร โดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐนะครับ ต่อแนวทางของการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคร่วมเรา นะครับที่เรายังยึดมั่นต่อกันและก็จะหา ผู้สนับสนุนเพิ่มเติม โดยสรุปนะครับพรรคพลังประชารัฐเองคงไปแถลงรายละเอียดที่พรรคผมขออนุญาตสรุป นะครับคำตอบที่พรรคเพื่อไทยเราได้รับ นะครับเชื่อว่าตรงกับที่พรรคพลังประชารัฐแถลงนะครับ ใน การร่วมมือหรือการที่เขาจะตัดสินใจเข้าร่วมงานเป็นรัฐบาลนะครับ กรณีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับและอยู่ในนามแปดพรรคร่วมนะครับเขาถือว่าเขาเองเนี่ยได้ประกาศเจตนารมณ์ ได้แถลงข่าวได้แถลงต่อสื่อมวลชนไปแล้ว ว่าเขายังยึดมั่นในเจตจำนงของเขากรณีถ้ามี การแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองและมีลักษณะของการ ทำงาน ในแนวทางอุดมการณ์ต่างๆของพรรคการเมืองที่เขาเห็นว่าเขาไม่สามารถร่วมงานได้นะครับเขาก็แจ้งกับเราว่า เขาเองไม่สามารถที่จะร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยได้นะครับอันนั้นเป็นข้อสรุปนะครับข้อสรุป แล้วถามว่าเขามีเงื่อนไข เกี่ยวกับเรื่องของการ ลดทอนหรือ เกี่ยวกับการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองกรณีมีการ ลดเงื่อนไขต่างๆหรือไม่อย่างไรเขาก็ยืนยันในเจตนารมณ์นะครับ ว่าเขาเองเนี่ยไม่แตะต้อง และก็มากกว่า เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับคือเรื่องของอุดมการณ์แนวทางการทำงานเขายืนยันกับเราเช่นนั้นนะครับนั่นเป็นเรื่องที่หนึ่งที่ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชน หลังจากนี้ครับเราจะรอ ความเห็นจากท่านสมาชิกวุฒิสภา ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้ซึ่งตัวแทนของเราที่ได้ไปพูดคุย นะครับ กับสมาชิกวุฒิสภาว่ามีแนวทาง กรณีที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำอยู่ภายใต้แปดพรรคร่วมเนี่ย ทางวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภาแต่ละท่านมีความเห็นอย่างไรนะครับก็จะมาบอกกล่าวกับ พรรคเพื่อไทยเรา ถ้าได้ข้อมูลตรงนั้น พรรคก็อาจจะมีการแถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชน นะครับ หรือ ถ้าสมาชิกวุฒิสภาเขามีเจตจำนงแถลงข่าวแถลงการด้วยตัวท่านเองก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้รับรู้ร่วมกันนะครับ ส่วนประเด็นพรรคการเมืองนะครับทุกท่านอาจจะมีคำถามอยู่ในใจนะครับว่าเชิญมากับทุกพรรคแล้วขาดอีกพรรคหนึ่งไม่เชิญหรืออย่างไร นะครับก็ทายใจพวกเราถูกนะครับด้วยความเคารพไม่ต้องถามตอบให้เลยนะครับ เราตั้งใจครับเราอยากจะคุยกับทุกพรรคการเมืองแต่ขณะนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เองต้องขออภัยที่เอ่ยเอ่ยนามพรรคของประชาธิปัตย์ไม่เสียหายนะครับ เราตั้งใจครับแต่ว่า สภาพการ ของพรรคประชาธิปัตย์ขณะนี้เขายังไม่มีกรรมการบริหาร เขากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเลือกตั้งนะครับที่จะมีหัวหน้าพรรค เพราะฉะนั้นประเด็นที่เราจะพูดคุยก็จะมีประเด็นที่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ลำบากกับการตัดสินใจของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยและของเราด้วยนะครับแต่ฟังเจตนารมณ์ที่ฟังในอภิปรายในสภาแล้วเนี่ยเราก็พอที่จะอนุมาน ได้พอสมควรนะครับ ครับนั่นในเรื่องของ การรวบรวมเสียงของสสและสวนะครับ เมื่อเราได้รับคำตอบชัดเจนแล้วนะครับก็กลับเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับด้วยความเคารพ เราจะเชิญแปดพรรคร่วมมาร่วมประชุมปรึกษาหารือกันซึ่งขณะนี้ท่านเลขาได้กรุณากำหนดนัดหมายไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นวันที่ยี่สิบห้าวันอังคาร ที่ยี่สิบห้าเวลา สิบสี่นาฬิกาที่พรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อเราจะเอาประเด็นทั้งหมดไปพูดคุยประกอบกับการตัดสินใจของแปดพรรคร่วม เข้าใจว่าวันนั้นเนี่ยผลการตัดสินใจเขาจะหลังจากประชุมแล้วเนี่ย ทางแปดพรรคร่วมเราก็จะมาแถลงให้กับพวกเราพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าทิศทางการ จัดตั้งรัฐบาล โดยสรุปแล้วนะครับยี่สิบเจ็ด จะเป็นวันเข้าสู่การ พิจารณาในที่ประชุมร่วมของรัฐสภาจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือเนื้อหาสาระทั้งหมด
ไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติพี่น้อง เป็นสักขีพยานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้ ชัดเจนนะครับ สองพรรคนี้เมื่อแปดปีที่แล้ว มีส่วนในการร่วมในการทำรัฐประหาร ปล้นอำนาจอธิปไตยจากพี่น้องประชาชนครับ เราเป็นเรือใหญ่พรรคเพื่อไทยเขาเป็นเรือเล็กพายอยู่ข้างๆไม่ต้องมาอยู่ข้างๆไม่ต้องมาอยู่ใกล้กันต่างคนต่างอยู่ ไม่ร่วมกันแน่นอนครับ
คุณเศรษฐามีนโยบายยังไงกับกัญชาเสรี
นโยบายพรรคเพื่อไทยชัดเจนนะครับเราเราเราไม่เอากัญชาเสรีเรากันเอากัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้นครับ
อิงอะไม่เข้าใจเลยว่า ไม่ทราบว่าเป็นกระแสของ เอ่อพรรคคู่แข่งหรือเปล่าที่พยายามปั่นว่าเราไม่ชัดเจน นะคะทั้งที่มันชัดเจนมาจนชัดไม่รู้ยังไงทุกคนออกไปพูดไม่ใช่แค่ตัวอิงด้วยซ้ำ นะคะเอ่อคุณเศรษฐาเองก็พูดเอ่อผู้ใหญ่ในพรรคเองก็พูดว่าเราจะไม่จับมือถูกไหมคะแต่ว่าก็ยังปั่นกันอยู่ว่าไม่ชัดเจนแต่ว่าโอเคมันก็คงเป็นหนึ่งในเทคนิคการเมืองก็เลยไม่ทราบว่า ถ้าวันนี้ยืนยันแบบนี้จะยังปั่นกระแสนี้กันอยู่ไหมอ่ะมันยังปั่นขึ้นอยู่ไหมอ่ะงงเหมือนกัน
ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับ ลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
พรรคเพื่อไทยทำงี้กับประชาชนเหรอ
จะหักหลังประชาชนอีกกี่รอบ
จริงๆตั้งแต่เรามาถึงเนี่ยเราบอกแล้วว่าแป้งจะใช้ยังไงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับโอกาสและขึ้นอยู่กับการกระทำ
คุยกับเผด็จการแป๊บเดียวสัญญาณมันสื่อมาถึงเลยหรือไง
หน้านะคะขออนุญาต
เห็นด้วยหรือไม่ที่เพื่อไทยจะจับมือกับเผด็จการนะคะ
ขออนุญาตด้าน
เห็นด้วยหรือไม่ที่เพื่อไทยจะจับมือกับเผด็จการวันนี้ประชาชนมาทำโพล ที่พรรคเพื่อไทยนะคะ ฟังเสียงประชาชนให้เยอะฟังเสียงประชาชนให้มากๆจำคำที่ตัวเองเคยพูดไว้ให้ได้ อย่าผิดสัญญากับประชาชน
พี่ขออนุญาตนะคะจุดนี้ตรงนี้นิดนึงเลย
ชลน่านลาออกกี่โมงฮะ
ขอความกรุณา
เย็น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  ข้างหลังอย่าดันมาครับอย่าดันมาใจเย็น
ไปไปไป
น้องไม่เปิดแล้วมันจะเดินชลน่านลาออกกี่โมงชลน่านลาออกกี่โมงเห็นหัวประชาชนบ้างไหม มันเพื่อใครกันแน่ไอ้เหี้ย มันแดกแป้งมึงไปไอ้เหี้ย มึงหนีประชาชนไม่พ้นหรอก
แป้งเอาแป้งมาฝาก แป้ง
หลังจากที่ก้าวไกล เจ๊งลงไปคราวนี้ก็เป็นฝั่งของเพื่อไทยเพื่อไทยก็นัดทั้งภูมิใจไทยนัดรวมไทย สร้างชาตินะฮะ ชาติไทยพัฒนากล้าแล้วก็มีการพยายามคุยกับพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งทั้งสี่พรรคมีคำตอบเหมือนกัน นะฮะว่าถ้ามีพรรคก้าวไกลได้เดินหน้าแก้ไขมาตราหนึ่งสอง นะครับพวกเขาจะไม่เข้าร่วมรัฐบาลอย่างเด็ดขาด นะครับในขณะเดียวกันทางก้าวไกลก็ไม่ยอมจัดการชุมนุมประท้วงในพื้นที่ต่างๆนะฮะแล้วก็ส่งคนบางส่วนบุกเข้าไปทำการก่อกวน ในพรรคเพื่อไทยนะครับเด็กนักเรียนผมแดงนะที่ชื่อว่าหยกก็ปรากฏว่าเอาสีเอาแป้งไปโปรยกลางที่ประชุมจนทำให้การประชุมนั้นแตกกระซ่านกระเซ็นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลมากยิ่งขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้แปลกใจไหมผมเรียนมาตลอดโอกาสเจ๊งสูงชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็มาแฉเศรษฐา ทวีสินอีกนะฮะการแฉของชูวิทย์คราวนี้ก็สนุก มากขึ้นฮะก็มีการกล่าวหาเศรษฐา นะครับว่ามีการหมกเม็ดเรื่องหุ้น นะครับขออภัยฮะเรื่องการซื้อขายเรื่องการเสียภาษีหลีกเลี่ยงภาษีนะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะถึงห้าร้อยล้านบาทชูวิทย์ออกมาแฉที่ผ่านมาชูวิทย์ก็สนับสนุนก้าวไกลมาโดยตลอดนะ คราวนี้การชุมนุมที่เกิดขึ้นก็เป็นกลุ่มที่เคยโดนคดีมาตราหนึ่งสองทั้งนั้นอย่างสมยศเนี่ยนะก็เป็นผู้ต้องหาอดีตผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองมีเป้าหมายที่อยากเปลี่ยนแปลงการปกครองอยู่แล้ว นะฮะก็มีการออกมาเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ไปชุมนุมยังต่างจังหวัดมาชุมนุมที่อโศก นะครับสถานการณ์ทางการเมืองแบบนี้จะเป็นยังไงนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะทักษิณจะมีโอกาสอยู่ สามครั้งนะฮะครั้งแรกก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐาถ้าเขาไม่มั่นใจนะครับว่าจะตั้งรัฐบาลได้เขาจะเอาเศรษฐามาฆ่าบนกระดาน รอบที่สองถ้าเขายังไม่มั่นใจเขาจะเอาชัยเกษมซึ่งกำลังป่วยอยู่นะฮะมาฆ่าบนกระดานนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะความหมาย นะครับ และสุดท้ายเขาต้องตัดสินใจว่าจะเอาลูกเข้ามาหรือไม่จนถึงขณะนี้สังเกตเขาพยายามจะเอาลูกเข้ามาส่งสัญญาณทางการเมืองชัดเจนฮะ เรื่อง มินช็อกนะฮะเรื่องของรูปทักษิณที่อยู่ข้างหลัง รูปเรื่องของชื่อโลโก้ นะครับบนแก้ว ที่ในพรรคเพื่อไทยพยายามส่งสัญญาณว่าต้องการเอาลูกของทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่รับคำตอบคำตอบที่รับคือทั้งสี่พรรคการเมืองนะครับไม่เอาด้วยนั่นหมายความว่าจะมีการประชุมแปดพรรคการเมืองร่วมกัน นะฮะอีกรอบหนึ่งของทางฝั่งของก้าวไกลก็จะมีการร่วมประชุมด้วยก้าวไกลก็ไม่ยอมจัดการประชุมกดดัน ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองโอกาสในยกที่สองนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่เพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้มีโอกาสสูงมากถึงแม้ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งชัยเกษมหรือว่าจะเอาเศรษฐามาก็ตามอย่างไรก็ตามตอนนี้มันก็เป็นลังเป็นเหลี่ยมเป็นคูนะครับของกุนซือของแต่ละฝ่ายกุนซือหลักที่อยู่ ของฝั่งซ้ายหนีไม่พ้นทักษิณชินวัตรที่เป็นผู้วางแผนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยโดยมีธนาธรนะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เข้าร่วมในเกมเกมนี้ อย่างไรก็ตามจับตามองให้ดีฮะ เกมนี้เขาเรียกว่าเป็นความลึกซึ้งทางการเมืองดูว่ากุนซือแต่ละฝ่ายมีความลึกซึ้งขนาดไหนอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะได้มีการยกย่องว่า เลขาธิการพรรคก้าวไกลนะฮะเป็นกุนซือใหญ่เปรียบดังขงเบ้ง พอก้าวไกลล่มปรากฏว่าโอ้โหร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายเลยทีเดียว สิ่งวันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นจับตามองให้ดีฮะการเมืองในมาสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย นะเราประชาชนคนไทยก็จับตามองนะฮะสำหรับผมไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคาไม่มียศไม่มีตำแหน่งยึดประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญและยืนยันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้ บ้านเมืองจะศรีวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน อยากยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมายก้าวสู่ความศิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา อยากยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความศิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา